สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับกระดานเทรด Exchange นะฮะก็คือกระดานเทรด OKEX ครับผม สำหรับกระดานเทรด OKEX นะฮะ ก็เป็นกระดานเทรดที่อยู่ ในอันดับที่ 21 เลยนะครับสำหรับกระดานเทรด OKEX เนาะก็เบอร์ 1 ก็พี่ใหญ่ Binance ฮะเบอร์ 1 พี่ใหญ่ Binance แต่ที่ผมชอบและสวยผมว่า FTX นะ แล้วก็ กระดานเทรด OKEX เนี่ยเป็นกระดานเทรดที่อยู่ อันดับที่ 21 นะฮะถ้าเทียบจาก Coin Market Cap ครับผมเทียบจาก Coin Market Cap เนาะ แล้วก็ กระดานเทรด OKEX นะฮะ ผมก็จะพามาดูเหรียญ meme นะฮะเป็นเหรียญหมา ซึ่งมีทั้งเหรียญของ Solana หมาของ Solana เนาะบนบล็อกเชน Solana แล้วก็ เหรียญ meme หมาอีลอนมัสก์แล้วก็ Baby Dog เหรียญลูกหมาเนาะซึ่งเป็นเหรียญ meme เผื่อใครอยากจะซื้อไว้เพราะว่า มัน1,000อ่ะมันได้หลายหลายตัวอยู่ 1,000 บาทมันได้หลายตัวอยู่ แล้วก็เผื่ออนาคตมันไปตัวละบาทหรือ50สตางค์งั้นอันนี้คือกาวเนาะต้องแบบพกกาว1กระป๋องอะไรเงี้ย สำหรับกระดานเทรด OKEX นะฮะ ก็รองรับทั้ง Android และ iOS ครับผม ในมือถือเดี๋ยวผม พาทำในคลิปต่อไปในมือถือหรือใน PC ก็ได้ครับสมัครบนคอมสมัครบน PC ก่อนแล้วไปโหลดแอปมาแล้วก็ล็อกอินในแอปใช้รหัสเดียวกันได้ครับผม สมัครบน PC บนโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยไปโหลดแอปแล้วก็เอารหัสที่สมัครบนคอมบน PC เงี้ยไปล็อกอินในแอปก็ได้เหมือนกันครับไม่มีปัญหา ก็สำหรับวิธีการสมัครบน Desktop Google Chrome PC นะฮะก็เราต้องมีเมลก่อนเนาะแล้วก็เปิดหน้านี้ขึ้นมาไปที่สมัครมุมบนขวามือตรงนี้ครับก็ทำการใส่เมลครับเมลต้องเป็นเมลที่เราสามารถเปิดไปเอาจดหมายได้นะฮะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับก็คือตั้งรหัสผ่านนั่นเองตั้งเมลคือรหัส username รหัสบนครับรหัสผ่านก็คือ password ครับอันนี้เป็นรหัสล่างครับซึ่ง password เนี่ยที่เราตั้งอ่ะเราก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะ password เนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษสลับกับตัวเลขครับอาจจะต้องมีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ขึ้นมาสักหนึ่งตัวครับผม หลังจากนั้นนะฮะ รหัสโค้ดตรงนี้ครับให้เพื่อนๆใส่ไปว่า1824971นะฮะตรงนี้ใส่ว่า1824971ครับผมหลังจากนั้นครับกดคำว่าดำเนินการครับผมมันจะส่งจดหมายเข้าไปในเมลให้เราไปกดยืนยันครับให้เราไปกดยืนยันเปิดเมลแล้วกดยืนยันซึ่งนั่นก็คือเมลที่ใช้สมัครตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ OKEX ครับผมซึ่งการเติมเงินเข้า OKEX อ่ะก็จะมีทั้ง ก็จะมีการเติมเงินแบบ P2P ก็จะมีการเติมเงินแบบ P2P ครับผมเติมแบบ P2P เข้ามาเนาะเติม P2P เข้ามาเลยก็มีการเนี่ยฮะเหมือน Binance นะฮะ P2P บน Binance อ่ะถ้าเป็น Binance ก็ ถ้าเป็น Binance P2P ไปไหนแล้ววะ P2P Wallet P2P มันเลือกเป็น ใช้แต่ในมือถือไม่ค่อยได้มาใช้บนเว็บ Binance เท่าไหร่งงๆไงก็ไม่รู้ ปกติใช้แต่มือถือช่างมันเถอะ มาเจอบนเว็บมึนเลยอะ Binance อะผมใช้แต่บนมือถือไงพอมาใช้บนเว็บอะมันมึนเลยแบบไม่ค่อยได้ใช้เนาะ โอ้ นี่ฮะบน OKEX นะฮะก็จะมีซื้อขายตรงนี้ครับ ซื้อขายตรงนี้แล้วเทรดแบบ P2P ก็คือเติม P2P เข้ามาครับเติมเงินบาทเข้ามาได้ฮะ ซื้อเป็นดอลลาร์ Tether เนาะซื้อเป็นดอลลาร์ Tether หลังจากนั้นครับก็ให้ไปที่คำว่าตลาดครับผมพอเติมเงินเข้ามาแล้วเนาะเติมเงินบาทเข้ามาแล้วก็ไปที่ตลาดตรงนี้ฮะไปที่ตลาดตรงนี้แล้วก็ไปที่คำว่า spot ครับผมspot ไปที่ตลาดไปที่ spot หลังจากนั้นนะฮะให้เลือกคำว่า meme ครับผมให้เลือกคำว่า meme ซึ่งมันจะเป็นเหรียญเนี่ยฮะมันจะเป็นเหรียญหมาฮะบรรดาเหรียญหมาทั้งหลายครับผมก็จะมีเหรียญลูกหมา Baby Dog เนาะเหรียญลูกหมา Baby Dog แล้วก็มีเหรียญซาโมเป็นของบล็อกเชนโซโลนาเป็นหมาของโซโลนาเนาะแล้วก็จะมีเหรียญหมาอีลอนมัสประมาณนั้นโอ้มีหลายหมาเหลือเกิน มีคิสุชิสุเนี่ย อันนี้ชิบะอันนี้ชิบะนี่ชิบะบน Binance มีอยู่ซึ่งบน Binance นะผมปล่อยกู้อยู่ ไอเหรียญหมาชิบะปล่อยกู้บน Binance อ่ะ work อยู่ อันนี้ผมก็บรรดาหมาที่ผม mark ไว้ผมจะเก็บคือไอ้พวกนี้มันเป็นเหรียญ meme ผมว่าจะหยอดไว้ตัวละ1,000 บาทเนาะหยอดไว้อะคือซื้อเก็บไว้อะตัวละ 1,000 บาท 1,000 บาทอย่างเงี้ยเพราะว่า 1,000 บาทอะมันได้หลายล้านตัวมากเพราะว่าราคามันยังต่ำอยู่ไงเนี่ยราคามันยังต่ำอยู่เห็นไหมเนี่ยราคามันยังต่ำอยู่คือง่ายๆว่า 1,000 บาทมันได้หลายล้านตัวมากอะ 1,000 บาทอาจจะได้ประมาณ10 ล้านตัว20 ล้านตัวเงี้ยแล้วซื้อเก็บไว้ยาวเลยปี2ปี3ปีอย่างเงี้ยมันเป็นเหรียญ meme ไงอย่าไปหวังอะไรกับมันมากถ้ามันขึ้นมา20 สตางค์50 สตางค์หรือ1 บาทอย่างเงี้ยค่อยเทแต่เรามีของไว้ในมือแล้วไงเป็น10 ล้าน20 ล้านตัวเงี้ย แล้วใช้ทุนแค่1,000เงี้ยแล้วมันขึ้นมา50 สตางค์ถ้าผมมี20 ล้านตัวผมก็จะมีเงินประมาณ10 ล้านอันนี้คือกาวนะกาวเป็นกระป๋องเลยนะผมดมกาวมาก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญ meme แต่ผมจะหยอดไว้แค่ตัวละ1,000 บาทประมาณนั้นกันเหนียวไว้ก่อน เพราะไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไง ถ้ากำไรแล้วก็ขายบางคนกำไรแล้วก็ขาย เสียดายเหรียญหมาของโซโลนาเนี่ย ไอ้ Baby Doge ตอนนี้ถ้า ซื้อเลย ไม่ค่อยได้มาใช้ ก็คลิปนี้ เดี๋ยวตัดเท่านี้แล้วกันแค่มาแนะนำเหรียญหมาเนาะ ราคา spot ราคารายการโปรด WATT spot เต็มจอ ถ้าเป็นเหรียญ Baby Dog ขาย limit ตลาด ถ้าเป็นเหรียญ Baby Dog ถ้าเกิดสมมติมันมีให้เทียบเพราะว่า1ดอลลาร์ เดี๋ยวนะ30ดอลลาร์ก็เท่ากับประมาณ 1,000 บาท สำหรับ Baby Dog เนาะ30ดอลลาร์30ดอลลาร์ก็คือ 1,000 บาทประมาณ 1,000 บาท จะได้ตอนนี้นะราคานี้นะ จะได้ Baby Dog ประมาณหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน 9,322 ล้านป่ะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเนี่ยก็คือผมจะหยอดไว้อะ ได้ประมาณ 9,000 กว่าล้านตัวเนาะถ้ามันขึ้นมา50สตางค์หรือ20สตางค์นะอันนี้คือผมดมกาวมานะหรือหวังสูงสุดเลยคือ1บาทอ่ะ ผมก็มีเงินเยอะ แต่คือผมจะหยอดไว้ จะหยอดไอ้หมาพวกนี้ไว้โอเคครับ ก็คือหยอดไว้ 1,000 มันได้ประมาณนี้แต่ตอนนี้ผมจะหนักไปทางชิบะมากกว่าคือซื้อชิบะแล้วมา stake มา earn บน Binance มันอยู่ไหนวะเนี่ย XRP ชิบะ S H ชื่อมันชิบะ Rocket หรือไม่อยู่ใน Rocket กิจกรรม อ้าว ใช้แต่ในแอปมาบนนี้มึนเลยนะ ไม่ช่างมันเถอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปปัญญาคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากเว็บ OKEX เอาไว้นะฮะแล้วก็ ในส่วนของเหรียญ meme นะครับ ในส่วนของเหรียญ meme ก็มาที่ตลาดนะฮะแล้วก็มาที่spot มาที่ตลาดแล้วมาที่ spot ตลาด spot หลังจากนั้นเลือกคำว่า meme เลือกคำว่า meme ก็ที่ผมจะซื้อก็จะมีบรรดาหมาที่ผมติดดาวไว้นี่ฮะทั้งหมดแค่นี้ครับ แล้วก็วิธีสมัครก็น่าจะรู้แล้วนะฮะก็อย่าลืมครับ อุดหนุน channel ได้โดยการสมัครแล้วใส่โค้ด1824971ครับผมขายของแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำการกดไปที่ซื้อขายเลือกเทรด P2P ครับทำการเติมเงินเข้ามาแบบ P2P เหมือนบน Binance ครับผม ถ้าเกิดเวลาถอนก็กดขายก็คือขายเป็น P2P ได้เหมือนกันครับ ประมาณนั้นโอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวตัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณมากครับ ฝากกันไว้เนาะเหรียญหมาพกกาวหยอดไว้เหรียญละ 1,000 หวังอนาคตอีก 2-3 ปีถ้ามันเหลือคือมันต้องใช้เงินเย็นอ่ะผมจะหยอดไว้เหรียญละพันเหรียญละพันคลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ